การรณรงค์นะครับ Core Value นะครับให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรอ่านะครับควรจะเป็นอย่างไรหรือหลักสูตรควรจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า คำว่าวัฒนธรรมองค์กรคืออะไรนะฮะเอาง่ายๆอ่ะผมจะอธิบายแบบเห็นภาพนะครับ วัฒนธรรมองค์กรก็คือสิ่งที่คน ประพฤติปฏิบัตินะครับ ไปด้วยกันหรือเหมือนกัน และการประพฤติปฏิบัติเนี่ยครับถ้าเราจะมองให้ลึกซึ้ง คนควรประพฤติปฏิบัติตาม mindset ที่เห็นว่าเกิดประโยชน์กับตัวเขาด้วยนะครับ และเขา happy ที่จะปฏิบัตินะครับ แล้วก็ทำไปทำไปปฏิบัติไปตามทิศทางที่องค์กรอยากให้เกิดขึ้นอ่านะครับนั่นแล้วก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเป็นทิศทางตรงนี้ ด้วยใจด้วย mindset หรือกรอบแนวคิดที่อยากทำและ happy มีความสุขไม่ได้รู้สึกว่าถูกบังคับนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าวัฒนธรรมองค์กรต้องมองภาพอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัว core value อ่าแล้วเราต้องการให้ core value ตัวนี้มาเป็นวัฒนธรรมนั่นแสดงว่าเราต้องการให้คนเนี่ยมีพฤติกรรมประพฤติปฏิบัติเห็นภาพได้ง่าย ประพฤติปฏิบัติตามทิศทาง core value ขององค์กรอ่าเราจะทำยังไง ผมมองว่าอันดับแรกคือเราก็หยิบ core value ตัวนี้นะครับอ่ามาสร้างให้เห็นภาพก่อนว่ามันเป็น core competency ยังไง โดยที่ให้ชัดเจนครับว่าแต่ละตัวเนี่ยคนควรมีพฤติกรรมออกมายังไง ตามระดับต่างๆของแต่ละตำแหน่งของเขาอย่างชัดเจนนะครับอ่าจากนั้นครับเราก็ควรที่จะพัฒนา mindset ก่อน คุยหรือว่ามีวิธีอื่นๆครับที่จะอบรมเขา แต่ไม่ใช่อบรมแค่รู้ว่ามันทำยังไง แต่อบรมไปถึงตัว mindset ของเขา ให้เขาเปลี่ยนกรอบแนวคิด เห็นประโยชน์จากตัว core value ตัวนี้นะครับ จนเขามีความรู้สึก happy เห็นประโยชน์ happy มีความสุข แล้วเขาก็จะสร้างพฤติกรรมของเขาในการทำงานตาม core value ที่คุณต้องการ เมื่อเขาสร้างพฤติกรรมการทำงานครับ ถ้าคนเหล่านั้นเป็นระดับหัวหน้างาน เราก็ควรที่จะเพิ่มเติมนะฮะในลักษณะของการให้เขาเป็นหัวหน้างาน แล้วไปส่งต่อไปสร้าง mindset ให้กับลูกน้องต่อครับ ให้กับคนที่เป็นลูกน้องเขาต่อครับ เพราะ core value เวลาที่เราจะทำวัฒนธรรมเราไม่ได้ทำแค่คนเดียวหรือกลุ่มเดียวที่อยู่ในองค์อยู่มาอบรมเนอะหรือหรือว่ามาเรียนรู้เหมือนปรับ mindset เพราะ mindset คนกลุ่มเดียวอาจจะไปสู่วัฒนธรรมองค์กรในภาพใหญ่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะเป็นหลักที่จะไปสร้าง mindset ต่อไปพัฒนา mindset ลูกน้องเขาในแต่ละหน่วยแต่ละฝ่ายเขาครับ เพื่อให้คนที่เป็นลูกน้องเนี่ยปรับเปลี่ยน mindset ด้วยตัวเขาเองตามหัวหน้างานกลุ่มนี้อ่าแล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นลำดับ ว่าเมื่อคุณทำแบบนี้ได้การเปลี่ยน mindset คือหัวใจสำคัญ เปลี่ยน mindset ตาม core value และก็ทำในทุกระดับชั้น มันก็จะเป็นภาพใหญ่ที่มากขึ้น และองค์กรคุณก็จะเป็นองค์กรที่ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมตาม core value ที่คุณต้องการได้ นะครับแต่มันคงไม่เกิดวันเดียวครับ เพราะสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังคือเป็นเรื่องของหลักการในการนำไปสร้างหลักสูตรพัฒนา Core Value ให้เป็นวัฒนธรรม แต่มันไม่เกิดวันเดียวแน่นอนครับ เพราะมันแค่คนกลุ่มเดียวนะครับ สิ่งสำคัญคือหลักสูตรจะสร้างคนกลุ่มนี้ แล้วก็จะทำให้คนกลุ่มนี้มี mindset ไปสร้างคนกลุ่มใหม่ต่อ แล้วก็จะสร้างไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะเห็นภาพวัฒนธรรมองค์กรใหม่ในลักษณะ Core Value ที่ต้องการในอนาคตได้ครับ